สวัสดีค่ะ กระแสต่างประเทศวันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลนะคะ วันนี้สรุปเรื่องราวข่าวสารแวดวงฟุตบอลกระแสต่างประเทศค่ะ ประจำวันเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะไปที่เรื่องของหงส์แดงลิเวอร์พูลกันก่อนค่ะข่าวแรกเลยนะคะ เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ Sky Sports เยอรมันนะคะ ก็ได้มีการออกมารายงานค่ะว่าตอนนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลได้มีการบรรลุข้อตกลงทางวาจานะคะ กับรูเบน อโมริมนะคะกุนซือของ Sporting Lisbon เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมานะคะ มันก็ มีข่าวออกมาสวนกันอีกกระแสหนึ่งนะคะ จากบรรดานักข่าวสายหงแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการบรรลุข้อตกลงอะไรใดๆนะ เรื่องของการเจรจาต่อรองเนี่ยระหว่างลิเวอร์พูลกับอโมริมเนี่ยค่อนข้างเป็นไปในทางที่ค่อนข้างที่จะแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องมารอดูว่าสถานการณ์จริงๆแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้ค่ะไปที่ข่าวดีของหงแดงลิเวอร์พูลอีกหนึ่งข่าวค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่เยอร์เก้น คล็อปป์นะคะ ก็ได้มีการประกาศออกมานะคะว่า บรรดานักเตะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอลิสันเบเกอร์ค่ะ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์รวมถึงดิโก้โจต้านะคะ คาดว่าน่าจะกลับมาในเกมที่ลิเวอร์พูลค่ะ เจอกับอาตาลันตานะคะ ซึ่งต้องอาบอกว่าหลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ หงแดงลิเวอร์พูลนะคะ ก็ได้มีการปล่อยภาพออกมาค่ะ ซึ่งเป็นภาพการฝึกซ้อมนะคะของนักเตะในทีมนั่นเองค่ะ ก็โอ้โหแฟนๆก็กรี๊ดกันเลยนะคะ เพราะว่าดิโก้โจต้าค่ะ แล้วก็อลิสันเบเกอร์นะคะ รวมถึงเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ค่ะ ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คาดว่าแฟนๆ น่าจะได้ต้อนรับนะคะ welcome back กลับมาสู่สนามในเร็วๆนี้ค่ะ อาจจะเป็นไปตามที่เยอร์เก้น คล็อปป์บอกนะคะ ก็คือประมาณวันที่ สิบแปด เมษายนค่ะ ในเกมกับอาตาลันตาในศึกยูโรปาลีกนั่นเองค่ะ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันหน่อยค่ะ เรียกได้ว่าโอ้โหพลิกกันไปพลิกกันมามากๆเลยนะคะสำหรับในศึกยูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ะ โดยต้องบอกว่า สอง ทีมนะคะที่พลิกค่ะก็คือ สอง ทีมจากอังกฤษนะคะ นั่นคือทางด้านของอาร์เซนอลค่ะ ต้องเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะคะ แล้วก็ทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ จะต้องเจอกับคู่ปรับเดิมนะคะ อย่างทางด้านของเรอัลมาดริดค่ะ เกมนี้นะคะต้องบอกว่าทางด้านของทีมเยือนนะคะ อย่างเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ประตูขึ้นนำก่อนนะคะ ตั้งแต่นาทีที่ สอง ค่ะ เรียกได้ว่ารวดเร็วมากๆ ซึ่งประตูแรกของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ มาจากแบร์นาโดซิลวาเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าทางด้านของเรอัลมาดริดนะคะ ก็มาได้ประตูซึ่งเป็นประตู โอ จี นะคะทำเข้าประตูตัวเองค่ะ มาจากของรูเบนดิอาร์นั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เพียงแค่ สอง นาทีค่ะ เจ้าบ้านนะคะ อย่างเรอัลมาดริดค่ะ ก็มาได้ประตูขึ้นนำนะคะ เป็น สองหนึ่ง แต่ต้องบอกว่าฟิลโฟเดนไม่ยอมจ้ะฟิลโฟเดนนะคะ ก็มาซัดประตูให้ทีมค่ะ ไล่ตีเสมอมาเป็น สอง ประตูต่อสองและสุดท้ายค่ะเจ้าบ้านนะคะ ก็ได้ประตูมาจากทางด้านของกวาดิโอค่ะ ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห แฟนๆ ของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เฮลั่นเลยนะคะ คิดว่าประตูนี้ค่ะ มันต้องเป็นประตูชัยของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ท้ายที่สุดนะคะ ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาหวังค่ะ สุดท้ายจบด้วยผลการเสมอนะคะ เนื่องจากว่า วาเวเด้ค่ะก็มาสามารถยิงประตูให้กับทีมนะคะไล่มาเป็นสามอ่า สามประตูต่อสามค่ะหลังจากที่เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะได้ประตูจากกวาดิโอห่างกันเพียงแค่ประมาณ เจ็ดแปด นาทีเท่านั้นนะคะสุดท้ายค่ะทำให้ทั้งคู่นี้นะคะจบลงด้วยเกมแรกด้วยการเสมอกันสามประตูต่อสามค่ะทีนี้ค่ะไปที่คู่ของอาร์เซนอลแล้วก็ทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกกันหน่อยค่ะเรียกได้ว่าคู่นี้ก็พลิกไปพลิกมาเหมือนกันค่ะ ค่ะต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะคะก็ได้ประตูขึ้นนำ จากทางด้านของซาก้าคนดีคนเดิมค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะทีมเยือนอย่าง ไบเยิร์นมิวนิกค่ะก็ได้ประตูมาจากทางด้านของกานาบี้นะคะก็โอ้โหหลังจากนั้นค่ะทีมเจ้าบ้านค่ะต้องเหนื่อยอีกครั้งนะคะเพราะว่าก็ต้องมาเสียประตูจุดโทษค่ะเรียกได้ว่าเสียประตูในที่ที่สิบสองนะคะแล้วก็ประตูจุดโทษเนี่ยมาจากแฮร์รี่เคนในนาทีที่สิบแปดค่ะและท้ายที่สุดค่ะต้องบอกว่าโอ้โหนี่คือเป็นอีกหนึ่ง super sub ของอาร์เซนอลนะคะเขาคนนั้นก็คือทอสซาค่ะทอสซาค่ะนี่เป็นอีกครั้งนะคะที่ทอสซาลงมาเป็นตัวสำรองค่ะแล้วเขาก็สามารถยิงประตูให้กับทีมได้นะคะทำให้จบเกมนี้ค่ะทางด้านของอาร์เซนอลแล้วก็เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกค่ะก็จบลงด้วยการเสมอสองประตูต่อสองนะคะเกมนี้ก็ยังไม่ได้มีใครได้เปรียบนะคะแต่ถามว่าใครได้เปรียบที่สุดนะคะก็ต้องเป็นทีมเยือนอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกค่ะแล้วก็เกมหน้าค่ะก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าจะจบอย่างไรสำหรับคู่นี้ค่ะ และนี่คือกระแสต่างประเทศที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะส่วนพรุ่งนี้จะเป็นกระแสไหนฝากติดตามกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบาย